เนี่ยมันหลายตำสองเทื่อครับ ครับ แล้วรถเป็นชั่วโมง กินยังไงให้เป็นยา มื้อนี้สิพามาเฮ็ดผัดกะเพราโบราณครับ ผัดกะเพราของแท้เลยครับ สูตรดั้งเดิม ตำเองเต็มสูตร จะใส่เห็ดผักชี
เห็ดผักชี
พริกไทย บ่หามีบ้าน
ตัวหอม
ก็ว่า ร่อนแล้วแต่
ยูทูบนะครับ
อุ้ย ได้มาแล้ว เครื่องเทศ ยาจีน
ใส่กระเทียมโทน
ใส่กระเทียมโทนนำ
หมดเลย
จุ่มหนึ่งก็ก้นเริ่มบางแล้วครับ เนี่ยมันหลายตำสองเทื่อครับ เคยเห็นแต่ในคลิปฝรั่งเขาเอาค้อนทุบเอา อันนี้ตำเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้
นี่ เลย
พริกแห้งกับกระเทียม ใส่เนื้อเลย อู้ย แต่ว่าเนื้องามแฮงเลย เนื้อ น้ำมันหอยหมด
บ่
ซีอิ๊วขาว
อันนี้มันสิเข้มอาจจะนะ ก็เลยก็ประมาณตอนเดียวกัน
ตอนเดียว
จะลงไปอยู่
มักแบบแห้งๆ เนี่ย ประมาณนี้พอดีเลยครับ อุ้ย หอนๆ เลย หอนห่วย
ๆ รับรองว่าหอมแตกต่างจาก
โอ้ เดี๋ยวสิชิมให้เบิ่งครับ ใหญ่ๆ เลยครับ เนื้อบ่เหนียว หอม
เป็นจังได๋
นัว